อยากใช้ Facebook 2 บัญชีพร้อมกัน อยากได้แอป Facebook ขนาดเล็กลง ทำงานได้เร็วขึ้น ฝันเป็นจริงแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ที่ผ่านมาแอป Facebook มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงการทำงานอยู่ตลอด อัปเดตแอปแทบทุกสัปดาห์เลยครับ เพิ่มนู่น เพิ่มนี่ ทำให้เราใช้งานครบเครื่องขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้ขนาดไฟล์ของแอปใหญ่ขึ้นเป็นเงาตามตัวครับ ทำให้แอปทำงานช้าลง ไม่ลื่นไหลเหมือนที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ปัญหาจะหมดไปครับ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วครับ เมื่อ Facebook เปิดตัวแอป Facebook Lite สำหรับ iOS แล้วครับ สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store มาใช้งานได้ฟรีเลยครับ สำหรับแอป Facebook Lite มาพร้อมกับจุดเด่นที่ไฟล์แอปมีขนาดเล็กลงครับ ประหยัดพื้นที่ในหน่วยความจำในเครื่องของเรา แถมยังออกแบบมาให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในมือถือของเราน้อยลงด้วยครับ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถดูข้อมูลการอัปเดตของเพื่อนๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังถ่ายรูปได้มากขึ้นโดยใช้พื้นที่น้อยลง และที่สำคัญรับชมวิดีโอได้แม้ใช้เครือข่าย 2G ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ด้วย Facebook Lite ยังทำให้หนึ่งในความสามารถและคุณสมบัติที่ผู้ใช้ Facebook บน iOS รอคอยกันมานาน นั่นคือจากนี้ไปเราสามารถใช้ Facebook 2 บัญชีพร้อมกันได้ง่ายๆเลยครับ โดยไม่ต้องคอยสลับบัญชีอีกแล้ว บัญชีแรกใช้ผ่านแอป Facebook ปกติครับ และอีกบัญชีใช้งานผ่านแอป Facebook Lite นั่นเองครับ การทำงานของ Facebook Lite สามารถใช้งานฟีเจอร์ต่างๆได้เหมือนเคยเลยครับ เพียงแต่มีการปรับแต่งหน้าตาไปบ้าง เพื่อให้ใช้งานลื่นไหลขึ้นเร็วขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านฟีดข่าว โพสต์อัปเดตสถานะต่างๆ แชร์เรื่องราวต่างๆของเรา รูปภาพ ตอบคอมเมนต์ เซฟรูปได้ ค้นหาข้อมูลต่างๆ การแจ้งเตือน เพียงแต่ตัวแอปมีการปรับขนาดและความเร็วให้เหมาะกับมือถือของเราครับ เพื่อนๆที่ใช้ Facebook ห้ามพลาดกันเลยครับ ดาวน์โหลดแอป Facebook Lite ได้ฟรีจาก App Store เร่งเครื่องไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้งานแอป Facebook Lite แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ชอบหรือไม่ชอบ อยากได้อะไรเพิ่มเติม รบกวนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ